สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันที่อยู่ภูเก็ตค่ะ รอบนี้นะคะ เรามาภูเก็ตกันหลายวันแล้ว แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปกันสักทีหนึ่ง สาเหตุเพราะว่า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 คลิปนี้นะคะ พาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวด้วย แต่ว่าเผอิญว่าเมื่อวานเนี่ยไปเจอน้องมาเฟีย น้องน่ารักมากแล้วน้องก็บอกว่าน้องเนี่ยเป็นแฟนคลับมาตั้งนานแล้ว เมื่อก่อนหนูหนูดูพี่ตั้งแต่เมื่อก่อนแหละตอนนี้หนูก็ยังดูอยู่ คือฟังคำนี้รู้สึกแบบปลื้มปริ่มดีใจและรู้สึกผิด <laughs> ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ถ่ายนี้มานานแล้ว นี่ก็เลยต้องยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเพราะน้องเลยนะคะ น้องเป็น inspiration ให้พี่ในคลิปนี้ค่ะ มามาต่อของเรากันนะคะ คลิปนี้นะคะเราเนี่ยจะมา one day trip นะคะ ความจริงก็ไม่ไม่ one day นะ เป็นครึ่งวันมากกว่านะคะ จะเป็นแบบ sunset นะคะ เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่เกาะเฮนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าเฮ้ยอะไรยังไง เขาเดินทางยังไง กินอะไร สนุกไหม ดีไหม คุ้มไหมอ่าสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจนะคะ ว่ามาภูเก็ตเนี่ยจะมาเที่ยวแบบซื้อทริปซื้อทัวร์แบบนี้ดีไหมนะคะ ของเราที่ซื้อมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นข้อมูลให้ด้วยนะคะ ข้างล่างนี้เนาะ ตอนขึ้นเรือนะคะ เขาก็จะมาให้ขึ้นเรือกันที่ท่าเรือฉลองนะคะ ปกติแล้วใครพักในเมืองเนี่ยก็สามารถให้รถเขาไปรับได้เลยแอบไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็โรงแรมในเมืองเนี่ยรับฟรี แต่ว่าถ้าสมมติว่านอกเมืองหน่อยเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่าย สองร้อย บาทอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ขับรถมาเองอย่างเราเนี่ยเช่ารถอยู่แล้ว เราก็ขับรถมาเองดีกว่าอะไรเงี้ย เผื่อเสร็จธุระแล้วเราจะได้ขับไปไหนต่อ ไปกินข้าวต่อทำนู่นทำนี่ต่ออะไรเงี้ยนะคะ พอมาถึงท่าเรือเขาก็จะเช็คชงเช็คชื่ออะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเตรียมขึ้นเรือกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าสวยแค่ไหน วันนี้โชคดีนะ โชคดีไหม คือยังไม่แน่ใจว่าตัวเองโชคดีหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ฟ้าใสฟ้าสวยอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าอีกห้านาทีสิบนาทีมันยังจะสวยอย่างนี้อยู่ไหม แต่ตอนนี้ถือว่าแดดมาละดีละ เออ เดี๋ยวให้ดูฟ้านะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของท่าเรือนะคะ นี่เรือก็จะจอดเต็มเลย เห็นไหมว่าฟ้าใส นี่เขาก็จะให้นัดเจอกันตรงปะปะปะเขาเรียกอะไรนะประภาคาสีชมพูนะคะ
พี่อำนาจทีมงานชยาเชิญค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จอดพักเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่เกาะเฮนะคะ ก็นั่งเรือมาประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ เรือจะช้าๆเนิบๆช้าๆเนิบๆซึ่งดี ก็คือแบบแวะถ่ายรงถ่ายรูปนั่นนู่นนี่ได้ตามอัธยาศัย แล้วก็พ่อแม่ก็สบายด้วยแบบ ถ้าเป็นสปีดโบ๊ทมันก็เร็วจริง แต่ว่ามันก็จะแบบกระแทกกระทันนิดเมาเรือไหมคะ
ไม่ครับเมาแดดเล็กน้อยครับไม่เมาเรือเพราะว่ามันช้าไงพี่ว่า
ใช่ มันช้ามันชิล
ช้าวิวสวย
แล้วก็วิวสวย เรือสวย เฮ้ย เราโอเคนะ เราชอบ แบบ เราไม่เคยนั่งเรือใบอะไรเงี้ย ปกติเราสปีดโบ๊ทตลอดอะไรเงี้ย แต่พอมานั่งเรือใบมันก็ชิลดี เดี๋ยวเขาก็จอดตรงนี้นะคะ ให้ สี่สิบ นาทีเพื่อให้ดำน้ำกัน เดี๋ยวอีกสักแป๊บเราก็จะดำน้ำกัน ตอนนี้ก็แวะถ่ายรูปนั่นนู่นนี่กันก่อน วาร์ปมานะคะ จากเมื่อกี้ที่เราจอดข้างหลังเกาะเฮใช่ไหมคะ แล้วเราก็ดำนงดำน้ำรายการ แต่เราก็ไม่ได้ดำนะคะ ก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วแหละ เออ เตรียมจะดำ แต่ก็คิดว่า เออ มันร้อนเกินอะไรเงี้ย เราก็ไม่ไหวอะไรเงี้ย คราวที่แล้วเราดำแล้วก็กลับไปก็ดำนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ดำน้ำสนุกสนาน เขาก็มีอุปกรณ์ให้หมดเลย อ่า ผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพออยู่หลังเกาะปุ๊บเนี่ย เขาก็จะวนกลับมาที่หน้าเกาะ หน้าเกาะเนี่ย เฮ้ย สวย มันมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมาก
ตรงชายหาด
ใช่ ก็คือแบบมีรังนก มีชิงช้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอาหาร มีอะไร แล้วก็ที่นั่งฟรีนะคะ เออ อันนี้ชอบ ก็คือนั่งตรงไหนก็ได้นั่งฟรี แต่ว่าของกินเขาก็จะมีก็ ก็ราคาเกาะนิดนึง อ่า เพราะเขาก็ข้ามน้ำข้ามทะเลมา อันนี้ต้องให้เขา อ่า เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีอะไรกินที่นี่กันบ้างนะคะ ตามมา แล้วก็ให้ดูบรรยากาศสวยๆเก๋ๆเลย
ไม่ได้มีอะไรนอกจากกินนะครับก็เดี๋ยวมีซุ้มตรงนี้ก็จะเป็นแบบส้มตำอาหารตามสั่งเครื่องดื่มอะไรเงี้ยก็ราคาตามในเมนูเลยราคาเกาะนะร้อยกว่าบาทก็โอเคครับ เขาสั่งอะไรมั้ง
ปลาร้าตำไทยไม่ใส่กระเทียมค่ะ ปลาร้าสองเม็ด มีข้าวผัดกุ้ง มี ข้าวไข่เจียว มี ส้มตำ อาหารมาแล้วนะคะ ข้าวไข่เจียวน่ากินอยู่เด้อ ได้เยอะเด้อ โอ้
หนาทึบเลย
อืม นี่ก็ส้มตำนะคะ ข้าวผัดนะคะ ขนมจีนแน่ เมื่อกี้มีน้องมาขอถ่ายรูปด้วย
จริงเหรอ
อืม ถ่ายไปเสร็จไป
เมื่อกี้ก็มีเมื่อกี้ตอนตอนเราไปตรงที่ไหนเออบอกขอถ่ายรูปบินด้วยนะคะ
เหรอ
ที่เราสแก
บินอะไรบินสั่งอาหารน่ะเหรอ
ที่เราสแกนจ่ายอะ
จ้ะ
ขอถ่ายรูปด้วยนะคะอย่างเงี้ย
จ้ะ
ก็ยิ้มให้เขาไป
อืม เธอไม่ชูสองนิ้วให้เขาด้วยล่ะ ขอชิมส้มตำ รู้เลยว่าร้อนอะหน้าแบบ
ซิลิโคนละลาย
และแล้วนะคะ หลังจากที่เรานะคะมาถึงนะคะแหลมพรหมเทพเพื่อจะดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แต่ได้คาดคิด นั่นก็คือฝนเทลงมาจ้า
แดดร้อนทำไมหลับตา
อันนี้เมาเรือหรือเมาอะไร
หลับ ฝนตกอีกแล้ว
นั่นไง ตอนนี้นะคะ เราก็มาแอบอยู่ในเรือกันนะคะกล้องให้ดู ดู ฝนมันตกจริงๆนะคะตัวเธอ แบบทุกคนก็มาหนีกันอยู่ข้างในเรือด้วย อันนี้กล้องไม่ได้เคลื่อนเนอะคลื่นนะคะเธอไอ้นี่มันจะหลุดใส่หัวเธอหรือเปล่าเนี่ยข้างบนเนี่ย
จริงเหรอ
เออมันพังงาพังงาตอนแรกนะคะโปรแกรมเขาก็จะมีการตกปลาแล้วก็อาจจะมีการทำอาหงอาหารนั่นนู่นนี่กันอย่างนี้ดูพระอาทิตย์ตกดินตอนนี้โปรแกรมลม โปรแกรมร่มแล้วนะคะฉะนั้นเราก็จะขอตัวไปก่อนนะคะวันนี้ เดี๋ยวเอารูปสวยๆมาฝากตอนท้ายนะคะ
โอเซโย
กลับมาถึงท่าเรือแล้วนะคะ
แต่หน้าตัวเองก็เปล่าหน้าเราก็ได้
แวบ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 นะ หลับสุดตางอ่ะตัวเก่าอ่ะ
บรรยากาศตื่นเต้นน่ากลัวมากเรือแบบ
เธอหลับ แม่นี่สวดมนต์สวดมนต์พุทโธธัมโมสังโฆ
จริงเหรอมีอะไรอ่ะ
เรือกระแทกเรือทึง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 ฝนตกปุมบุมบุมบุมท้องเรือกระแทกทึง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 
น่ากลัวเนาะ
เธอหลับ จ้ะ ตอนนี้นะคะก็กลับมาโดยสวัสดิภาพความจริงก็ไม่มีอะไรหรอกคือพี่เขาก็บอกแหละว่ามันไม่มีอะไรแต่ถามว่าณณตอนนั้นแบบมีตุ้มตุ้มต่อมต่อมไหมก็ไม่
เป็นฝนเป็นลมก็
เออก็เป็นปกติเออเป็นปกติของคลื่นลมทะเลนะคะ
อยู่กลางทะเลแหละ แต่เราอยู่บนดอยอะ
คนดอย ก็จะมืดๆหน่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว บ๊ายบาย